สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟบริเวณ RCA พลาซ่า นะครับซึ่งอยู่แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพ แล้วก็อยู่แถวๆคลองตันนะครับผมไม่แน่ใจว่าจุดตัดตรงนี้เนี่ยชื่อเป็นทางการเนี่ยเขาชื่ออะไรนะแต่ถนนตรงนี้เนี่ยเป็นถนนเพชรบุรีนะครับซอย สี่สิบห้าทับหนึ่ง อันนี้นะครับถ้าเราออกไปทางด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นถนนเพชรบุรี นี่นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มี เอฟ ซี ขอมาเยอะนะจุดตัดทางรถไฟแห่งนี้ที่ RCA นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจุดตัดนี้มีอะไรดีนะครับคนหนึ่งขอมาเยอะจัง <laughs> แต่ไม่สำคัญนะครับในเมื่อขอมาก็จัดให้ อ้าวรถไฟมาพอดีนะครับ เกิดยังไม่ทันจบเลย ก็มาดูกันเลยนะครับผม <laughs> อันนี้นะครับด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นห้าง RCA พลาซ่า นี่น่าจะเป็นรถเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับ น่าจะเป็นขบวนสามแปดสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เราเพิ่งจะเริ่มคลิปก็มีรถไฟมาต้อนรับเราซะแล้ว <laughs> น่าจะเป็นขบวนสามแปดสี่นะครับฉะเชิงเทรากรุงเทพถ้าจำไม่ผิดนะครับ รถจะมาจากทางฝั่งขวานะฝั่งสถานีคลองตัน อัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งแปด ก็ถือว่าเปิดศักราชได้ดีนะเปิดคลิปมาก็มีรถไฟมาเลย <laughs> นี่นะครับสำหรับทางฝั่งขวานะครับก็จะไปสถานีรถไฟคลองตันส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็ไปที่อยู่รถอโศกนะครับแล้วก็สถานีมักกะสัน ด้านบนก็เป็นเส้นทางของรถไฟฟ้า Airport Rail Link ในแถวนี้บรรยากาศดีนะครับผม สำหรับจุดตัดตรงนี้นะครับก็จะมีซุ้มเครื่องกั้นทางรถไฟเนี่ยชื่อซุ้มนารายณ์ร่วมพิพัฒน์ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับเราเริ่มถ่ายตั้งแต่ประมาณหกโมงสามสิบห้านะครับแล้วก็อาจจะชมกันยาวๆเลยตั้งแต่หกโมงสามสิบห้าเนี่ยจนถึงช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าๆเกือบเที่ยง ก็จะถ่ายยาวๆให้ชมกันอย่างจุใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับผม ขบวนต่อไปนะครับมาชมสปรินเตอร์นะครับรถเร็วที่ เก้าเก้าเจ็ด กรุงเทพจุกเสม็ด ก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับ RCA ไม่รู้จะเรียกชื่อเป็นทางการยังไงนะขออนุญาตเรียกจุดตัด RCA นะครับผม ขบวนนี้ก็มีวิ่งวันเสาร์อาทิตย์ ได้ยินเสียงหวีดมาแล้วนะครับ ก็จะมีสั้นๆสามตู้นะครับเมื่อผ่านจุดตัด RCA ไปเนี่ยก็จะไปเข้าจอดที่สถานีคลองตัน ตอนนี้เราก็จะมาชมขบวนรถชานเมืองที่ สามแปดศูนย์ ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพ ผ่านจุดตัด RCA นะครับผม ในระหว่างรอเนี่ยก็ตามสเต็ปเดิมนะครับฟังเสียงเครื่องกั้น เป็นอะไรที่เพราะแล้วก็ฟินดี <laughs> อ้าวสองแถวมาซะแล้ว ก็ผ่านไปนะครับ เมื่อผ่านจุดตัด RCA ไปเนี่ยก็จะไปจอดที่อยู่รถอโศกแล้วก็สถานีมักกะสัน สำหรับรอบนี้นะครับเราจะมาชมขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสาม กรุงเทพจุกเสม็ด ได้ยินเสียงหวีดนะครับเป็นฮิตาชิแน่นอนเสียงหวีดเอกลักษณ์แบบนี้ ช่วงนี้พี่ฮิตาชินะครับก็ลดบทบาทนะครับมาทำรถธรรมดานะบางทีก็อาจจะมีชานเมืองด้วย มาแล้วนะครับฮิตาชิขบวนสองแปดสาม สี่ห้าศูนย์สาม โอ้โห แหมวิ่งมันจริงๆ <laughs> เมื่อผ่านจุดตัด RCA ไปนะครับก็จะมีจุดตัดศูนย์วิจัยอีกจุดหนึ่งแล้วก็จอดสถานีคลองตัน สำหรับรอบนี้นะครับเราก็จะมาชมขบวน สามเจ็ดสองนะครับปราจีนบุรีกรุงเทพ จุดตัดทางรถไฟนะครับ RCA รถก็จะมาจากฝั่งซ้ายนะครับมาจากฝั่งสถานีคลองตัน เสียงหวีดมาแล้วนะ น่าจะเป็นอันสตอม จากการฟังเสียงนะ <laughs> สี่สองสองเจ็ด ไปแล้วนะครับผม ขบวนสามเจ็ดสอง แปดโมงสิบนาทีนะครับเรามาชมรถขาเข้ากรุงเทพอีกหนึ่งขบวน รอบนี้นะครับเป็นขบวน รถชานเมืองที่สามแปดแปด ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพ เสียงมาแล้วนะครับ น่าจะ จี เอ นะเสียงแบบนี้ <laughs> เดาไปเรื่อยแหละผมอะ <laughs> จี เอ แน่นอนนะครับเสียงหวีด โอ้สี่ห้าสามเก้า นะไปแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราก็จะมาชมกันต่อกับขบวนสองแปดหนึ่ง แปดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับเราก็จะมาชมขบวนรถธรรมดาที่สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินทร์บุรี ขบวนนี้วันธรรมดาเนี่ยเป็นรถจักรลากตู้นะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เป็นดีเซลราง ซึ่งวันนี้เราถ่ายวันเสาร์นะครับก็เป็นดีเซลราง เร่งเครื่องมาแล้วนะครับพร้อมเสียง เดี๋ยวก็จะไปเข้าจอดที่สถานีคลองตันนะครับผม หลังจากขบวนสองแปดหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่วงว่างนะเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันอีกทีนะครับในช่วงเกือบเกือบสิบโมงกับขบวนสองเจ็ดแปด ในระหว่างช่วงนี้นะครับเราก็พักชมบรรยากาศกันไปก่อน และรวมถึงผมเนี่ยก็อาจจะไปหาอะไรกินด้วยนะเป็นมื้อเช้าอันนี้มาถ่ายก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผม <laughs> นะโอเคนะครับนะพักชมบรรยากาศสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมรถไฟกันต่อ สำหรับ RCA นะครับซึ่งเป็นชื่อของย่านแห่งนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเต็มนะครับจะมีป้ายบอกอยู่เผื่อบางคนอาจจะสงสัย อันนี้นะครับชื่อเต็มของ RCA นะครับก็คือ Royal City Avenue ตอนนี้เรากลับมาพบกันในเวลา เก้าโมงห้าสิบนาทีนะครับ ขบวนรถ เที่ยวเข้ากรุงเทพนะขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดแปด กบินทร์บุรีกรุงเทพก็กำลังจะผ่านจุดตัดทางรถไฟ RCA นะครับ ด้านบนเหมือนจะมี Airport Rail Link มาก่อน อ่าไม่ใช่นะครับผมขบวนสองเจ็ดแปดมา อ่ามาด้วยนะครับ Airport Link โอ้โห ตามกันไปครับผม แม่ อัลตอมสี่สองสองหนึ่งนะครับทำขบวนสองเจ็ดแปด โหวิ่งตาม Airport Rail Link มาเลย <laughs> นิดเดียวเองนะครับผมแหม ก็เป็นจังหวะที่สวยงาม ในระหว่างที่รอนะครับมีเครื่องกั้นลงพอดี รอบนี้น่าจะเป็นรถสินค้าหรือเปล่า มาจากฝั่งไหนนะครับผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอดูอีกที เหมือนจะเห็นไฟนะครับมาจาก ฝั่งกรุงเทพเนาะ ขบวนอะไรนะ ฮิตาชิ สินค้าหรือเปล่า โหไฟจ้ามาเลยนะครับ สี่ห้าหนึ่งห้า สินค้านะครับมีต้อมพ่วงท้ายด้วย โอ้ ไม่แน่ใจขบวนอะไรนะครับผม วิ่งมุ่งหน้าไปฝั่งตะวันออก อันนี้ถือว่าเป็นของแถม ตอนนี้นะครับ สิบโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ชมรถเที่ยวขึ้นขบวนรถชานเมืองที่สามหกเจ็ด กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา ผ่านจุดตัดทางรถไฟถนน จุดตัดทางรถไฟ RCA นะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วนะครับผม เริ่มมีฝนลงเม็ดลงมานิดๆ เสียงรถจากอันซ่อมนะครับ สี่สองสองแปด โอ้ควันสะใจมากนะครับผม <laughs> อันซ่อมสี่สองสองแปด โอเคนะครับก็ผ่านไปเรียบร้อย ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ ในระหว่างรอมีช่วงไม้กั้นลงนะไม่แน่ใจว่าขบวนอะไรจะมาเนาะ น่าจะเป็นรถสินค้าแหละถ้าเดา นี่ไม่ใช่เวลาของรถโดยสาร เห็นพนักงานมองไปทางฝั่งกรุงเทพนะครับน่าจะมาจากทางฝั่งมักกะสัน ก็ถือได้ว่าเป็นของแถมอีกหนึ่งขบวนนะครับ <laughs> แต่เมื่อสักครู่ก็มีฝนตกลงมาเรียบร้อยพื้นถนนเปียกเลย เป็นรถจากฮิตาชินะครับ ค่อยๆมา สี่ห้าศูนย์เจ็ด เป็นรถสินค้านะครับผม ตู้คอนเทนเนอร์ โอ้โหสวยงามเลยนะครับผม ตู้คอนเทนเนอร์นะครับอักษร เอส ไอ ที ซี นี่ก็มาเจอพอดีนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับรอบนี้ก็จะเป็นขบวนสุดท้าย สำหรับคลิปวันนี้นะครับที่จุดตัดทางรถไฟ RCA เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองแปดศูนย์ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพ แล้วก็มีฝนพรำลงมาหน่อยๆนะทำให้บรรยากาศเนี่ย ชุ่มชื่นพื้นถนนก็เปียก <laughs> ฝนตกแล้วก็มีสลับแดดออกด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าแกล้งกันหรือเปล่าเนาะ ขบวนสองแปดศูนย์นะครับก็จะเป็นรถดีเซลราง ก็มุ่งหน้าเข้ามักกะสันนะครับแล้วก็เข้ากรุงเทพหัวลำโพง โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ชมบรรยากาศกันอย่างจุใจนะครับที่จุดตัดทางรถไฟนะ RCA นะครับหรือ Royal City Avenue แถวย่านคลองตันกรุงเทพนี่เอง เราก็เริ่มถ่ายกันนะครับตั้งแต่หกโมงครึ่งจนตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆที่ผม อยู่ที่จุดตัดแห่งนี้ <laughs> นานแค่ไหนนะครับก็ทำได้นะเพื่อท่านผู้ชม นี่นะครับขอมาก็จัดให้ถ้ามีโอกาส สำหรับวันนี้นะครับผมจ่าบอลคนรักรถไฟก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมหวังว่าคงจะถูกใจนะครับแล้วก็จุใจกันที่จุดตัดทางรถไฟแห่งนี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ